อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในวันนี้อยู่ในกับเดสก์ท็อปของผมนะครับ ซึ่ง คลิปที่แล้วผมสอนเออไม่ใช่สอนผมรีวิวเกม Attack on Titan Tribute ไปนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งผมจะให้ลิงก์ตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวดาวน์โหลด ซึ่งถ้าคุณเข้ามานะครับ มันจะมีตัวWindows นะครับ ตัวนี้จะเป็น Windows นะครับ Launcher นะครับ Windows Standalone Compact นะครับ ซึ่งเราจะโหลดของ Windows นะครับ คุณเป็นตัวไหนโหลดตามนี้ครับ โอเค พอคุณดาวน์โหลดเสร็จ มันจะขึ้นไฟล์ WinRAR มานะครับ ซึ่งผมจะให้ไฟล์ WinRAR ตัวนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้เลย ตัวหลักของ WinRAR นะครับ ให้โหลดไปเลย นะครับผม อ่ะ ซึ่งเมื่อคุณได้มา คุณจะได้ตัวนี้มาใช่ไหมครับ อ่ะ ซึ่งคุณสามารถเมื่อคุณลงไฟล์ WinRAR แล้วคุณก็คลิกขวาเลยครับ เสร็จแล้วจะมีแยกไฟล์ลงที่นี่ครับ หรือ extract file here นะครับ กดลงตรงนี้ไปเลย อย่างนี้ โอเค ซึ่งพอได้แบบนี้มานะครับ คุณก็ดับเบิลคลิกเปิดเข้าไปนะครับ Attack on Titan Launcher แล้วก็นี่ครับ Attack 2 Launcher ครับ มันจะเช็คแป๊บนึงครับ แล้วคุณกด play ได้เลย นี่ นะนี่ก็เป็นโปรไฟล์ของผมเช่นเคยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนการ ตั้งค่าครับ preset แล้วกันครับ อย่างแรกครับสำหรับคุณจะเล่น multiplayer หรือว่า single player สำหรับ คุณที่จะเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนครับ วิธีที่ง่ายที่สุดอย่างแรกก็คือไปที่ครับไททันนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะ custom spawn normal คือตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นวิปริตกระโดดคาน โชวิ่งก็กระโดดปาหินปาหินมั้งแล้วก็พังก็จะเป็นเหมือน พวกนี้สาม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 ตัวนี้รวมกันนะหนึ่งสองสามคานวิปริตแล้วก็ jumper throwing รวมกันประมาณนี้นะครับ คือพังนะครับ ซึ่งเราก็ปรับ spawn พวกนี้ไป0ไปเลยนะครับ แล้วก็ normal เป็น100นะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้คือเลือดนะครับ max ถ้าคุณเปิด flex หรือ scale ตัวนี้ท่านจะมีเลือดวัดสำหรับ damage คุณจะฟัน สมมุติเลือดผมต้องการให้ ขั้นต่ำที่มันจะมีสูงสุดคือ 100 สูงสุดของ max health ก็มี 1,000เงี้ยคือถ้าท่านจะมีเลือด 1,000 แล้วต่ำสุดคือ 100 นะครับ ก็ฟันไปฟันไปได้ครับฟันเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำให้ปิดไปก่อนนะสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ armor ตรงนี้ปรับเป็น 1,000 ก็ได้ครับสำหรับคนที่ต้องการฟันทีละ 1,000เงี้ยทำ damage 1,000 ถ้าคุณทำต่ำกว่า 1,000 มันจะ ไม่นับนะครับ แต่ก็เอาออกไปสำหรับคนมือใหม่นะครับ มือใหม่ก็ไม่ต้องใช้อะไรมาก อ่ะเน้นตรงนี้ครับ custom size นะครับ ขนาดนะครับเป็น 2.53 นะครับ ไม่ก็ 2.73 อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ พยายามไม่เกิน 5 นะครับ สำหรับด่านธรรมดาครับยกเว้นด่าน custom ก็ประมาณ 5 ก็ได้ครับกำลังดี ต่อไป weather นะครับ สภาพอากาศ คุณสามารถเป็น default หรือ always day ก็ได้จะเป็นตอนเช้าเสมอนะครับ เช่นผมจะปรับเป็น always day แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ให้คุณติ๊ก นี่ spawn นะครับ เราก็ตั้งไว้เลย 3 วินี้ก็ได้ครับ อันนี้คือการเกิดนะครับ อันนี้ join spawn time ผมสมมุติผมจะให้5 วิประมาณนี้นะ5วิ3วิประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีม้าหรือไม่ครับก็จะมีม้าขึ้นมาให้คุณขี่นะครับ แต่ไม่ต้องก็ได้ Thunder Spear PVP ก็สามารถ Thunder Spear สามารถฆ่าคนอื่นได้นะครับ เป็น Weapon APG PVP ก็สามารถ APG สามารถยิงคนอื่นได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็พวก Allo Base Allo Add ไอ้พวกนี้ก็เปิดไว้ทั่วไปเลยครับ โอเค ต่อไปนะครับ มันจะมีโหมดตรงนี้นะครับ โหมดนี่ survival wave end rate อะไรพวกนี้นะครับ หลักๆเราจะอยู่ที่ survival หรือ wave นะครับ ผมจะเอา survival แล้วกัน นี่คือท่าสูงสุดนะครับ 15 ตัว survival ก็คือถ้าคุณฆ่า 15 ปุ๊บก็จะชนะเลย ส่วน wave เนี่ยคุณสามารถดูได้ว่า wave อ่ะมันจบตรง wave เท่าไหร่ ไททันสตาร์ท3ตัวแล้วจะเพิ่มทีละ1ตัวต่อ wave แบบนี้นะครับ ส่วนด่านนะครับเราจะใช้เป็น Forest 3 นะครับ ด่านนี้แล้วกัน พอตั้งค่าเสร็จนะครับ คุณกดตรงนี้เลย Save Preset ตั้งชื่อสมมติผมตั้งชื่อว่า S3 กด Save พอกดโหลดจะมี S3 มาเห็นไหมนี่คุณก็กดโหลดนะครับ แล้วกด Start โอเค พอ Start เสร็จนะครับ คุณจะมี พวกนี้อยู่นี่ Character อะไรต่างๆ ให้คุณเล่นนะครับ ผมสมมติผมจะเล่นเป็น Levi Costume นะครับก็จะมี costume 1 2 3นะครับ ของชุดพวกตัวพื้นฐานนะครับ นี่คือ stat ที่บอก ต่อไปนะครับ loadout ปืน อันนี้ก็เป็นดาบนะครับ อันนี้เป็นปืนของ S ปืนลูกศรนะอันนี้ก็เป็น APG แล้วก็ Thunder Spear สมมติผมจะเล่นเป็น S นะครับ อันนี้ skill อันนี้จะมี skill บอกนะครับ ก็ Potato ของไอซาชากินแล้ววิ่งเร็วนะครับ Escape หลุดจากมือ Ash Twin Shoot อันนี้แนะนำให้เอามานะครับมันเป็นของแอดนะครับ สำหรับ add ก็สำหรับคนที่ยิง add 2ทีละ2นะครับ supply ก็เติม supply ประมาณนั้น ผมจะเอา add twin shoot ไปนะครับ โอเค จอยไป ถ้า add twin shoot ก็จะสามารถยิงได้ 2 อันเห็นไหมนี่ หรือว่าเป็นวิธีการยิง add ทั่ว ๆ ไปนั่นเอง โอเค ต่อมานะครับเราจะมาดูพื้นฐานในการตั้งค่าอะไรต่างๆนิดหน่อยนะครับ โอเค ซึ่งเราจะกดตัว P แล้วที่ setting นะครับ Camera Mode นะเป็น TPS นะครับ TPS ก็คือโหมดอย่างนี้ครับเนี่ย TPS Third Person อันนี้เป็น Original นะครับ ถ้าเล่นไม่เป็นก็จะมึนนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด First Person นะครับ FPS แต่แนะนำเป็น TPS ไว้ก่อนก็ได้ครับ Third Person Camera Distance อันนี้แล้วแต่คุณครับ ความห่างของ Camera เส้นส่วนปกติผมจะเล่นประมาณ70 กว่าครับประมาณ 78 อะไรวะเนี้ยผมจะเล่นประมาณนี้เพราะเล่นไกลมาก โอเค นี่ first ไอ้ field of view ต่ำสูงสุดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง mouse speed ก็แล้วแต่คุณครับว่าคุณต้องการ mouse speed ขนาดไหนนะ ต่อไปเราจะไปที่ sound อันนี้คือ music คือเสียงเพลงนะครับเพราะปกติจะมีเสียงเพลงไว้ด้วยนะครับ เช่นนี้ ซึ่งผมไม่ต้องการนะครับ นี้แก๊สเรียวอินแล้วพวกนี้จะมีเสียงมีแล้วพวกนี้อยู่คุณสามารถ mute ได้ครับ ถ้าคุณไม่พอใจอะไรคุณ mute ได้เลย โอเค ต่อไปก็จะมีกราฟิกนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่กราฟิกคุณ frame rate cap ทุกอย่างนะครับ นี่ มันแล้วแต่คุณชอบเลยครับ ส่วนตรงนี้เป็น UI นะครับ ผมใช้เป็น theme dark นะครับ ถ้า theme light จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ไม่เปลี่ยนให้ผมอ่ะมันเป็นไร ซึ่งอันนี้จะมี crosshair ที่เป็น default อะไรพวกนี้อยู่พัดอะไรเนี่ยนะ นี่ crosshair ก็จะเปลี่ยนนะครับเห็นไหมนี่ ซึ่งผมเล่นธรรมดามา ผมถนัดแบบนี้ทั่วไปนะครับ มี dot มีอะไรให้นะครับ โอเค ซึ่งมันจะมี crosshair skin มีอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ซึ่งเราสนใจแค่ตรงนี้ก็พอนะ จะมี speed กับ damage ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เปิดเป็น damage ไว้ก่อนก็ได้ครับ เนี่ย damage ก็จะมี เห็นไหม จะมีอยู่ว่าคุณบินเท่าไหร่ damage เท่าไหร่นะครับ นี่ เห็นไหมเนี่ยไปสมมติผมเริ่มบินเร็ว damage ก็จะมีบอกว่าตอนนี้ผมยิงไปได้1,500เท่านี้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม จะมี damage บอกนะว่าคุณยิงแล้วได้เท่าไหร่ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับเราจะมาที่ Key Binding นะครับตรงนี้กัน อ่ะ เราจะเปลี่ยนจาก General ตรงนี้นะครับเป็น Human เลื่อนลงด้านล่างครับ นี่ อันนี้จะมี Auto Fill Gas มีอะไรพวกนี้ด้วยนะ Rail in Holding อะไรพวกนี้ คุณสามารถนี่ได้ Rail in กดค้างเพื่อ Rail in นะครับแต่เราจะสนใจตรง Dash นะครับ อ่ะมันจะมี Left Control เพื่อ Dash อยู่นะครับ กับ อันนี้ผมตั้งด้านหลังนะครับตอนแรกมันจะโล่งเป็น none นี้นะครับ คลิกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ขึ้นนะครับ ส่วน rail in เป็นการดึงสลิงเข้านะครับผมตั้งเป็น alternate นะครับ โอเคแล้ว rail out ผมเป็นเมาส์2ก็คือกดปุ่มตรงกลางของเมาส์นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งพอรวมกันแล้ว มันจะได้ประมาณนี้ครับ นี่ยืดสลิงออกเมาส์กลางเมาส์2 alternate เป็นการดึงเข้าผมตั้งอย่างนี้ไว้นะครับ นี่ มันก็จะได้การบินประมาณนี้ครับที่คุณสามารถคุมได้อะไรได้ เนี่ย คุณจะได้การบินที่แบบ smooth แบบลื่นกว่าเดิม นี่ แบบนี้นี่เอง อ๋อผมดึงผิดเมื่อกี้ เนี่ยครับก็จะได้การบินประมาณนี้ครับ ที่มันค่อนข้างจะ shifty ค่อนข้างที่แบบ ลื่นไหลครับ เนี่ย แรกๆก็ประมาณนี้ครับนี่แค่นี้เลย ตั้งค่าพื้นฐานสำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้ครับทั้งหมดแล้ว ผมให้ลิงก์ให้แล้วไป ไปแล้วจ้าเจอกันครับ